สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีสูตรบราวนี่เลมอนสูตรคลีนมาฝากกันนะคะ texture ของบราวนี่วันนี้นะคะจะมีความแตกต่างจากบราวนี่ทั่วไป จึงมีคำแนะนำแล้วก็ขั้นตอนสำคัญที่ไม่ควรข้ามไป จึงอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูจนจบคลิปนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะทำการร่อนแป้งแอลมอนด์แล้วก็แป้งมะพร้าวแล้วก็ผงฟูแล้วก็เกลือเข้าด้วยกันนะคะ แป้งแอลมอนด์เนี่ยเขายังมีความหยาบมากกว่าแป้งสาลีทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นการร่อนแป้งเนี่ยก็จะช่วยให้แป้งแอลมอนด์เขามีความละเอียดมากขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลหล่อฮังก๊วยลงไป แล้วเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยผงมะนาวขูดค่ะ ส่วนผสมที่ใช้ในวันนี้ทุกอย่างให้อยู่ที่อุณหภูมิห้องนะคะ หลังจากทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเทส่วนผสมของนมแอลมอนด์ลงไป ตามด้วยน้ำมะนาว แล้วก็กลิ่นวานิลา จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ บราวนี่เลมอนสูตรนี้นะคะ มีความฉ่ำมากนะคะ หลังจากอบเสร็จเนี่ยดูเหมือนว่าตัวเค้กเนี่ยเขาจะมีความแข็งใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่เลย เขามีความ ฉ่ำมาก แล้วก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆเพิ่มนมนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้ส่วนผสมเหลวเกินไป ส่วนพิมพ์อบที่ใช้ในวันนี้นะคะ ขนาด8 x 6 x 2นะคะ ให้เพื่อนๆทาน้ำมันมะพร้าวนะคะ ให้รอบด้านเลยค่ะ เพื่อที่ขนมของเราจะได้ไม่ติดถาดนะคะ หลังจากนั้นก็รองด้วยกระดาษไข แนะนำให้ทาน้ำมันซ้ำอีกรอบก็ดีนะคะ จากนั้นเราก็จะเทส่วนผสมของบราวนี่ลงไปในพิมพ์ค่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรคลีนไม่มีส่วนผสมของไข่นมเนยน้ำมันแป้งสาลีแล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย texture ของเค้กสูตรนี้เขาก็จะมีความร่วนนะคะ แต่ก็มีวิธีแก้นะคะ แล้วก็ทิปดีๆนะคะ อยู่ท้ายๆคลิปนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆดูจนจบนะคะ จะได้เวลาเอาไปทำที่บ้านเนี่ยจะได้ไม่เสียของเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเกลี่ยทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เขย่าๆเล็กน้อย แล้วก็จะนำเข้าเตาอบเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ เป้ใช้เวลาอบทั้งหมด 35 นาที ก็แล้วแต่เตาแต่ละบ้านนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญมาก คือเราจะพักขนมเนี่ยในพิมพ์อบแบบนี้นะคะ เราจะเช็คขนมว่าสุกหรือยัง ก็คือจิ้มไม้จิ้มฟันลงไป ถ้าเค้กออกมาแห้งก็คือสุกแล้วนะคะ เราจะพักเค้กไว้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องยกเขาออก ห้ามยกเขาออกประมาณ 1-2 ชั่วโมง คือให้เย็นสนิทเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าขนมของเราเนี่ยเขาก็จะมีรอยแตกข้างบนใช่ไหมคะ ถ้าเรายกออกเนี่ยด้วยความที่เนื้อขนมเนี่ยเขาร่วน เขาก็จะแตกตัวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ทิ้งไว้จนเย็นสนิทเลยนะคะ หลังจากที่เขาเย็นสนิทเนี่ยตัวบราวนี่ของเราเนี่ยเขาก็จะ firm ขึ้นนะคะ แล้วก็เขาก็จะเซ็ตตัวนะคะ ปกติเนี่ยเราต้องยกเค้กนะคะ ปล่อยให้เขาเย็นบนตะแกรงใช่ไหมคะ แต่สูตรนี้ไม่ต้องนะคะ หลังจาก 2 ชั่วโมงเห็นไหมคะว่าตัวขนมเนี่ยก็จะมีความ firm ขึ้นมากเลยนะคะ กดไปก็คือไม่นิ่มเหมือนตอนแรกที่เอาออกจากเตาอบนะคะ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนแรกที่สำคัญมากนะคะ ห้ามข้ามไปเด็ดขาดเลยนะ หลังจากนั้นก็ให้ใช้มีดเนี่ยค่ะ แซะๆตรงขนมตรงขอบๆนะคะ ทั่วทุกด้านเลยนะคะ ค่อยๆทำค่ะ อย่าทำแรงนะ จากนั้นเราก็มาเตรียมส่วนผสมของ Lemon Glaze กันนะคะ ความหวานที่ใช้ในวันนี้คือสารให้ความหวาน Erythritol นะคะ มี Zero Calorie นะคะ เพื่อนๆจะใช้ชนิดใดก็ได้ แต่ให้แนะนำใช้เป็นแบบผงจะดีกว่าแบบน้ำตาลนะคะ เราจะเทโยเกิร์ตลงไปในถ้วยผสมตามด้วยน้ำตาล erythritol นะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลา แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ เราจะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ความหวานเนี้ยสามารถเพิ่มลดได้นะคะ ตามที่เราชอบเลย แต่ตัวเค้กเนี่ยสำหรับตัวเป้เนี่ยถือว่าตัวเค้กเนี่ยหวานแล้วหวานกำลังพอดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัว glaze เนี่ยเป้ก็จะไม่ชอบหวานมากเนี่ยณจุดนี้ก็ให้เพื่อนๆลองชิมก่อนก็ได้นะคะ อาจจะเพิ่มความหวานก็ให้เพิ่มตอนนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมของ glaze เนี่ยค่ะโยเกิร์ต glaze เนี่ยเราก็จะเกลี่ยให้ทั่วบราวนี่ด้านบนเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ห้ามพลาดอีกเช่นกันนะคะ เราจะปิดด้วยแรปทำอาหารนะคะ แล้วเราจะนำตัวบราวนี่เลมอนเนี่ยไปแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าการที่นำไปแช่ตู้เย็นเนี่ยจะช่วยให้ตัวบราวนี่เนี่ยเขา firm ขึ้น แล้วเขาก็เซตตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัว glaze ข้างบนเนี่ยเขาก็จะเซตตัวนะคะ เขาก็จะไม่เหลวเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่แช่ตู้เย็นนะคะเพื่อนๆเราตัดเขาเลยเนี่ยตัวบราวนี่เนี่ยเขาก็จะร่วนแล้วก็แตกออกจากกันใช่ไหมคะ วิธีนี้เนี่ยก็จะช่วยป้องกันนะคะ ไม่ให้ตัวบราวนี่เนี่ยเขาแตกแล้วก็ร่วนออกจากกันนะคะ เวลาตัดเนี่ยก็ให้ตัดแบบ ใจเย็นๆนะคะ อย่าตัดแรง อย่ากระชากมีดนะคะ ค่อยๆตัดลงไปนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวบราวนี่เนี่ยเขา firm ขึ้นนะคะ แล้วตัดก็ง่ายขึ้นอีกเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้น 2 ขั้นตอนนะคะเพื่อนๆ ทิ้งบราวนี่ให้เย็น แล้วก็นำบราวนี่เข้าตู้เย็นนี่ห้าม skip เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆนำเขาออกจากพิมพ์นะคะ เห็นไหมขนาดเราทาน้ำมันเนี่ยข้างล่างยังติดเลย แต่เราก็ค่อยๆเอาเขาออกค่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เราก็จะได้บราวนี่เลมอนสูตรคลีน สูตรวีแกนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาอะไรใหม่ๆเนาะ ขนมคลีนนะคะ เมนูใหม่ๆนะ สูตรนี้อย่างที่บอกนะคะ เห็นไหมข้างในเขาฉ่ำมาก มีความหอมของมะพร้าวนะคะ บวกกับความเปรี้ยวของน้ำมะนาว แล้วก็โยเกิร์ตเนี่ย ความหวานของตัวบราวนี่เนี่ย คือสำหรับเป้เนี่ยกำลังหวาน กำลังพอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ กลมกล่อมมากนะคะ ส่วนตัวบราวนี่ที่เหลือเนี่ยแนะนำให้แช่ตู้เย็นเอาไว้เลยนะคะ ไม่ต้องออกมาตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ตอนเราตักเขาแล้วก็ยกเขาไปใส่กล่องเนี่ยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆค่อยๆทำนะคะ ทำด้วยความระมัดระวังอย่างที่บอกตัวเค้กเนี่ยเขามีความอ่อนโยนมากนะคะ ก็ระวังนิดนึงนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆทำแบบที่เป้แนะนำในคลิปเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะนะคะ ใส่กล่องปิดฝาสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 3 วันนะคะ รสชาติก็ยิ่งพักเขาไว้ค้างคืน รสชาติเขาก็จะยิ่งกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ